สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายจะมาเผยเคล็ดลับผิวขาวใสของฝ้ายที่หลายๆคนถามว่าฝ้ายไปเที่ยวทะเลบ่อย หรือว่าจะทำงานเจอแสงสปอตไลท์บ่อย มีตัวช่วยยังไงทำให้ผิวไม่โทรมแล้วก็ผิวยังขาวใสออร่าอยู่นะคะ ก็คือตัวนี้เลย Balance Natural Collagen ก็คือคอลลาเจนแท้นั่นเอง ในหนึ่งกล่องนะคะก็จะมีทั้งหมด สามสิบ ซองนี่เลย เปิดให้ดูเห็นๆ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ
บาลานซ์ เนเชอรัล คอลลาเจน ด้วยคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กที่สุด ดูดซึมดีกว่าคอลลาเจนเปปไทด์ทั่วไปมากกว่า สิบ เท่า วิธีรับประทานง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ฉีกซองแล้วเทใส่ปาก
สำหรับใครที่อยากจะมีผิวสวยไม่โทรมฝ้ายก็ขอแนะนำ Balance Natural Collagen เอาไว้เลยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะมีผิวที่สวยใสอย่างแน่นอนเพราะฝ้ายทดลองมาแล้วค่ะ